โอ้กระเป๋าสีชมพูทุกคน คุ้นเคยไหมครับ ใครอยู่ข้างหลังบอกมาเลย
อันยังฮังเซโย
ยายังไงสิโย
ตอนนี้นะคะหนูได้กลับมาที่ไทยแลนด์เตเตแล้วนะคะ
ใครเนี่ยใครเนี่ย
BOKEH TV นั่นเอง
<laughs> กระเป๋าอะไรนี่ใบใหญ่มากทุกคน โอ้โห แข็งแรงไหมกระเป๋า คุ้มค่าไหม
ค่ะเพื่อนหนูซิปแตกเลย
คุ้มค่าการเดินทาง เหรอ แสดงว่ามันเป็นอันเก่าแน่เลยใช่ไหม แสดงว่าคุณพ่อตัดสินใจถูกใช่ไหมว่าให้ซื้อใบนี้
ใช่ลองคิดถ้าใบเนี้ย
แต่เป็นตังคุณแม่ใช่ไหมลูก
อ่ะดูดูเราคิดใบนี้
โอ้ ใบนี้ใบเล็กนะครับผม เอาใบนั้นของใครนะ ไม่รู้เหมือนกัน
อะไร
ใบนั้นนะ
ใบจริงๆมันคือของโบเก้มาค่าลูกเสือแล้วตอนนี้นะคะ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังสั้นๆหน่อย ประทับใจไหมที่เกาหลีสนุกไหม
ก็สนุกแต่คิดถึงพ่อแม่
คิดถึงพ่อแม่
แต่หนูไม่ได้ร้องไห้เหมือนใครบางคน
อืม ไม่เป็นไรเนี่ยตัวเองก็ร้องไห้นั่นแหละ ความคิดถึงมันเป็นเรื่องปกติแล้วลูกเนาะ วันนี้จะทำอะไรครับผม ดึกแล้วนะนี่ลูก เพิ่งมาถึงตอนนี้
ไม่ก็ชิวๆค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมนะลูกเนาะ เรายังไม่กลับเพราะมันดึกแล้ว เดี๋ยวเราค่อยๆ
ใช่
ค่อยๆกลับช้าๆกันเนาะ
ส่วนเพื่อนคนอื่นค่ะเขาก็เดินทางไปมหาสารคามต่อ
อืม รถบัสใช่ไหมลูก ตอนนี้ก็น่าจะถึงถนนนี่แหละ ถนนกาญจนาภิเษกเก้าแล้วแม่ <laughs> โอเคครับผมจะทำอะไรวันนี้ครับก่อนนอน
เราก็จะมารีวิวของในนี้กันนะคะที่เรา
จะทำอะไร โอ้โหแล้วแล้ว แล้วหนู หนู หนูเก็บของดีไหม
มีแม่คงช่วยเก็บก็ถือว่าแย่หน่อยไม่ถึง
อ๋อกางเกงในอะไรเงี้ยซ่อนดีหรือยัง
ถึงโบเก้นะเก็บของ
โอเคเปิดเลยครับผม
โบเก้เก็บของแย่แม่โฮสเก็บของดีโบเก้ซาออกหมดเลย
อ่าโอเค โอเค เพื่อไม่การเสียเวลาไปครับ โอเค โอเพนเลยเดี๋ยวคุณแม่มีมีช่วยนะครับผ้ม
นี่ คีตี
โอเคครับผม ตื่นเต้นไหม เป็นการเดินทางไป
แม่ช่วย
พูดไปด้วย
เปิดให้ด้วย
ตื่นเต้น
พูดไปด้วยแล้วก็แม่แกะไปด้วย ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นจ้า
ครับ เป็นการทุกคนครับ
ตอนนั้นเพื่อนหนูคนหนึ่งหนูขอไม่ระบุชื่อตอนนั้นน่ะหนูแค่พูด
เอาอีกแล้ว
อุ้ย
เล่นๆว่าอุ้ยจุดๆๆเธออาจจะต้องผ่านแน่นอนเธอดูแต่งตัวใส่ซื่อมากคือเขาติดโบ
อืม อือหือ
ชัดมากเลยใครรู้เลย
แป๊บนึงนะ
สิ่ง
แล้วฟังก่อนแล้วก็
อือหือ อือหือ
แล้วก็คราวแล้วก็คราวนี้เขา
เอานอนลงสิจ้าแม่ อ่า ครั้งแรกของลูกสาวนะฮะ และไกลมาก และที่สำคัญก็คือ เป็นการไกลที่ เขาเรียกว่าอะไรครับ ห่างจากคุณแม่นะ เอากอดหน่อยแม่ แกะกอดหน่อย กอดลูกหน่อย กอดลูกหน่อย โอ้ รักกันทุกคนครับ อุ๊ย อะไรเนี่ย
ทำไมเนี่ยก่อนไหม
คือเขาเขาไม่ได้อยู่ห่างกันนะทุกคน โบเก้อายุสิบเอ็ดขวบนะทุกคน เอาพูดไปเลย หนูก็แกะไปแล้วเขาก็พูดไป
แล้วก็แล้วก็แล้วก็มีเพื่อน
สิบเอ็ดสิบเอ็ดขวบนี่นะทุกคน ก็คือ สามร้อยหกสิบห้า วันคูณสิบเอ็ด คิดเอาอะ โบเก้นอนกับคุณแม่นะ เกือบทุกวันเลย คุณพ่อคิดว่าไม่ได้นอนกับคุณแม่ประมาณสิบวัน
เคยไปลูกเสือแล้วก็ร้องไห้แค่วันเดียว
อืมอืม แค่นั้นเองครับ อะไรเนี่ย What happened โอ้ อะไรเนี่ย นะครับผม
อันนี้นะคะ เราได้เป็นเฮอร์ชี่ขนมปังที่เฮอร์ชี่เออเฮอร์ชี่อันนี้นะคะมีประมาณสิบกว่าอันค่ะก็คือหนึ่งหมื่นวอน
อ่ะ อือหือ แล้วตอนนี้มันหายไปไหน
แพงระเบิดเลย
มันหายไปไหน
ไม่มันอยู่ในนี้หมด
อ๋อ
เราเราเราแยกจริงๆมันเป็นกล่องใหญ่จะเอานะอันนี้นะคะก็คือเอามาฝากแม่ค่ะนั่นก็คือคิตตี้จากไดโซอุ้ย
โอเค โอเค
น่ารักกันนะ
อ่ะ โอเคค่ะ ยกให้แม่เลยค่ะยกให้แม่เลย
จริงๆมันไม่มีตุ๊กตาคิตตี้แกถามคืออะไร
เอา
เอาให้แม่สิ
อ๋ออ๋อ แล้วก็มีอีกค่ะสติกเกอร์ฝากแม่
อ่ะครับ ให้พ่อบ้างสิพ่อก็อยาก้ได้ติด
โอ
อ่ะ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 
พ่อพ่ออยากได้ติดติด
ขอบคุณค่ะคิตตี้บ้างไหม
ติดโทรศัพท์อยู่นะโอ
หมดแล้ว
อื้
อันนี้ก็ยื่นมานานเร็วมากวับแล้วก็หายไปเลยอ่ะ
ม อ๋อเหรอ
มาเดี๋ยวเราจะมาเปิดตรงล็อก
ไม่ทันนะ อ่ะหนูพูดไปเลยหนูพูดไปเลยเร็วค่ะเร็ว
อันนี้กัน
ด่วนค่ะด่วนแกะแกะช่วยลูกหน่อยเร็วครับผ
โอเคโอเคโอเค
ม
จ้ะ
อืมโอ
อุ้ยอัน้นี้นะคะเราอะสามารถรีวิวได้เยอะมาก
อะไรเนี่ย
อันนี้ก็คือเป็น
อะไรเนี่ย
อันนี้ก็คือเป็นงานศิลปะที่เราติดสนิ
อือหือทำเองหนูทำเอง
อืมทำเองหรือเปล่า
ทำเองทำเองทำเอง
เหรอลูก
โอ้ไหนจี้
โอ้โห
ไหนแม่พ่อโอ
และก็
แม่สวยจังเลยอ่ะแม่
จอ
แม่น่ารักมากเลย แม่ติดอย่างนี้นะไปทำงานนะตาข้างหนึ่งตาอุ้ยปิดไว้เหมือนเดิมปิดไว้เหมือนเดิมปิดไว้เหมือนเดิมโอ้สวยครับผม
และหยุด และนี่นะคะก็คือ
อุ้ยอุ้ยเออเล่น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 
อุ้ย และนี่นะคะก็คือเป็นสิ่งที่คุณแม่ host ทางครอบครัว host ให้
ฝากมา
ค่ะ อันนี้จะเป็นของแม่บุ๋มแล้วก็ยาย
ให้ใคร โอ้โหคืออะไรลูกนะ
ก็คือ
อืม
โกคืออะไร
ตอนแรกแค่มองเป็นยาย้อมผมแต่จริงๆนะคะ มันคือที่มาร์กหน้า
กาแฟ เอาที่มาร์กหน้าเหรอลูกเอาส่งให้แม่สิเอายื่นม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 าพ่อจะเอามูไปไปเลยพูดไปเลยพูดเลย
อืม
นี่ก็คือ
ขอบคุณค่
ต่อมานะ
เอา
ะ
คะ
เอาพูดภาษา
คำสมิดา
โอคำสมิดานะครับผมโอโอเคครับผมมาเลยลูกเอาเลย
อันนี้นะคะมันมันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ยื่นมายื่นมา
ก็ให้คนในครอบครัวใช่ค่ะขนม
ขนมขนม ขนมข้าวโพด
นั่นแหละเป็นถั่ว จ้ะ
corn corn corn
ควันอะไร
ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นแตกปกปกเลยนะป๊อป
ดูซิคุณแม่ดู
และ
คอร์น
อื
นี่นะคะก็คือเขาให้โบเก้ค่ะ
ม
อันนี้ seaweed พ่อรู้เลย ใช่ไหมสาหร่ายใช่ไหมลูก
นี่อร่อยมากเลยนะอร่อยดีนี่
โอเคเจ็บพ่อได้เลยค่ะ
คำซามิดาโซมัสนะคะ
อืมธรรมดาค่ะ
แล้วก็
อืม
อันนี้ซื้อมาจากไดโซของเก้ไม่ให้ค่ะ
เอาของโอเคไม่ให้ใคร
แล้วก็ต่อมานะคะ เขาก็ให้อีกแล้ว
เอาเอาชิ้นเดียวพอชิ้นเดียวองค์นึงพอเป็นตัวอย่าง
ก็คือ
seaweed โอ้โห
สาหร่ายมันมีสองรส
อันนี้ อันนี้ของใครเอาให้ลูก
แม่โฮสค่ะ
โอ้แม่หัวใจดีมา
โอ
แล้วก็
้อ่าอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ก คำสมิดา
อืมเอาอีกรอบหนึ่งค่ะ
คำซามิดา
ครับสมิดาเอาพูดพูดถึงฮารินด้วยนะ
นี่
พูดไปด้วยนะครับผม
ของฮารินไม่รู้อยู่ไหนโอ
ฮารินฮารินคือคือใครทุกคน้ ครับ
ฮารินเป็น
เป็น buddy
เป็น buddy ของโบเก้
เอาลองลองลองพูดพูดภาษาอังกฤษผ่านฮารินที่ว่าตอนนี้เราถึงเมืองไทยแล้วก็คิดถึงแล้วก็ขอบคุณทุกอย่างนะที่อยู่ที่เกาหลีเอาพูดเลยพูดเลยครับผม พูดได้เลยพูดเลย
Thank you so much for give giving happy
อือหือ อือหือ เอาเลยเอาเลยค่ะ souvenir ก็ได้ค่ะ
ไม่รู้
เป็นอะไรเป็น candy เป็นอะไรต่างๆ โอ้โหน่ารักเนาะ
Thank thank you very much for many souvenir.
แล้วก็
อือหือ
I we
from from
<coughs> from Korea.
มาม่ามาม่า
Uh, yes.
ฮาริน mom
Uh, Halin Mom, very kind.
อือหือ อือหือ
Oh, a lot of seaweed.
นี่ แล้วก็คือเป็นมาม่าค่ะ
โอ
แม่แม่หยุดหยุดหยุดอย่าเพิ่งโห
้
โอ้โ
แล้วก็คือเป็นมาม่า
โอ
ห
ที่เขาเอามาให้
้
คุณพ่อเชื่อว่านะครับผมเอาโบเก้มาครับ ภาษาอังกฤษเขาบอกว่าไงนะคะ อร่อย
Delicious
delicious really very delicious
เขาถาม it's so delicious แล้วเขาก็ใช้เครื่องแปลภาษา เก้ก็ตอนนั้นอะเขาเขาคือคนเกาหลีอะเก้จะไม่ชอบฟังเก้เก้ฟังสำเนียงเขาไม่ออกตอนนั้นอะหนูจ่ายเงินอยู่คือของฝากแล้วว่า
โอ้ อือหือ อือหือ
do you have a push brush
อือหือ
เก้ว่า ฮะ
อืม
หนูก็หนูก็เลยถามพาสปอร์ต
อือหือ
เขาก็ yes yes yes
อือหือ
และจริงๆมันอยู่กับ teacher หนูก็เลยว่า is in um my teacher
อือหือ
อือหือ
เก่งจังเลยอ่ะ โอ้โห กลับมาจากเกาหลีรอบนี้โบเก้กล้าพูดภาษาอังกฤษได้เยอะเลยแม่คะเก่งมากเลย
อันนี้อร่อยมากเลยนะ นี่หนูกินมาแล้ว นี่นี่นี่
เจ๊จ๋า
โอเค โอเค เสร็จพ่อค่ะเสร็จพ่อค่ะ
คุณแม่คุณแม่ขอพูดนิดนึงตอนนั้นอ่ะคุณแม่ host ที่แม่คุยด้วยไงคุณแม่ host บอกว่าจะเอา
อือหือ
seaweed ไหมจะเอารส original หรือว่าจะเอา salty แม่เลยบอกว่าแม่ก็เลยพูดว่า thank you very much แม่พูดอย่างนี้ค่ะดังนั้น host ก็เลยน่าจะเอามาทั้ง original แล้วก็น่าจะเป็นแบบ salty แน่เลยแม่
อันนี้คือ original เลยนะต้นตำรับเลยนะเนี่ยว่าโอ้โ
แม้ว่า
เดานะ
หสุดยอดเลยครับผม
salty อร่อยนะ
โอ้
อ่าโอเคครับผมอันนี้เสร็จพ่อ
ดีมาก
มีอีก
แน่เลยครับพ่อชอบพ่อเพิ่งได้กิน
อร่อยมากหนูก็ชอบ
อื ม
อืม
หนูกิน
don't don't have don't have this product in Thailand
อืมอืมอืมโอเคค่ะ
อืม
เชิญค่ะ หาวนอนแล้วครับทุกคนครับผม
แล้วก็
อะไรครับตัวนะฮะ
แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นสาหร่ายค่ะ ที่
โอเค
แม่ของฮารินให้อีกแล้ว
โอ
อืมโอ้อัน้ นี้สาหร่ายโรยข้าวแน่นอนใช่ไหมลูกสำหรับโรยข้าว
Yes, is with light topping with light. Very delicious. We love so much. Thank you.
อือหือ
นี่ไม่ใช่
โอเค
แล้วก็อันนี้เป็นขอขอบคุณทางโรงเรียนด้วยนะคะ เพราะเขาต้อนรับ
thank you เลย thank you เลย
มาอย่างดี
คำสมิดา
โอ
thank you 감 사합니
้
from
다 เอ่อ 감사합니다 เอ่อ thank you so much for
school from Korea จำชื่อโรงเรียนได้ไหม
for โรงเรียนนะ
จำไม่ได้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรค่ะ
หาไม่จำไม่ได้
gift
อือหือ
มันกลัวพูดผิด
ก็ได้
นี่ไงยื่นมาก็รู้เลยว่า
นี่นะคะ
อืม
ชื่อโรงเรียนใช่ไหมได้ไง
ก็คือเป็นแก้วน้ำค่ะบุกกี้สุ่มได้สีครีมสวยมากอันสุดท้ายของของฝากของน้องของคุณพี่ฮารินหยอกคุณเพื่อนฮารินจ้า
อือหือ from อะไร souvenir from Harin
ฮารินให้ ใช่ค่ะ
gift voucher
นี่นะคะ หนักมากเลย
โอ้โหหนังสือสมุด
โน้ต โน้ตบุ๊กสมุด
นี่
โน้ตบุ๊ก
สมุด
ของกิน
โอ
โอ้
้ว้
โอ้ยบวยหรือเปล่า
แล้วก็
าว
เนี่ย
หนังสือเบิ่มๆเลย
โอ้โหแสดงว่าฮารินเขาชอบเรียนหนังสือ เขาก็เลยอยากให้โบเก้เรียนหนังสือเก่งๆเหมือนเขา
โปรโมทเขาอยู่ห้องห้าทับแปด
จะได้ซึมซับ เอาอะไรกินอะไรแล้วล่ะ คน
อ๋อ
อร่อยมาก
ให้สมุดให้สมุดโบเก้อะ
สวยมากเลยนะ สวยมาก นี่แหละ
โอ้โห
โอ้ สวยสวยสวย นี่คือ from Korea นะทุกคนครับ
โอ้โห
ดูครับ ดูดูคุณภาพของกระดาษนะทุกคน
เพื่อนใช่ใช่แบบค่อนข้าง
นะ สวยไหม
สวยค่ะ
สวยมากโบเก้
อ
แล้วก็มีของที่อันนี้ก็ทำประดิษฐ์เอง
ืม
คืออะไรลูก โอ้
พัด
พัดลมเหรอลูก อือหือ เอารีวิวกินเหรอลูก พ่อคิดว่าน่าจะเป็นการละลายละลายซับนะการละลายเงินวอน
อันนี้คืออะไรแรกที่คนถูกมาก
ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์
แมกเนต
โอ
ไม่ไม่ได้ภูใจพูดผิดขอโท้ษ
พวงกุญแจ พวงกุญแจ from Korea South Korea
แปด พันวอนค่ะ
อืมอืมอืม
Traditional
ถูกสุดละ
อืมอืม
อ๋อ
โอเคครับ มีกี่ชิ้นลูก มีกี่ชิ้น
ตีเป็นร้อยกว่าบาท
คืออะไรรู้ไหม
อันนี้คือ rice traditional cookie ก็คือน่าจะเป็นคุกกี้ที่ทำมาจาก
อืมอืม ข้าวไรเบอร์
ข้าวพื้นเมืองของเขา traditional
อ๋
มีเก้าชิ้นค่ะ
เออ
อเหรอครับ โอเค โอเค มีอะไรไหมครับน้องๆครับ
product ที่มีชื่อเสียงของเขาอะเนาะ
ตกชิ้นเกือบหนึ่งพันวอน
อ่าถุงหนึ่งพันวอนก็ยี่สิบห้าบาททุกคนครับผม
โอ้ยลืม อันนี้ฮารินให้
คืออะไรอยู่แล้ว
อื
การ์ดเคป๊อป
ม
กัดฮารินก็ชอบเคป๊อปเหรอลูก
ใช่
โอ้โหไหนดูดิ
อื ม
โอ้
นี่ดูดูดูให้เป็นปึก
แสดงว่าเคมีตรงกันนะเพราะว่าเนี่ย
เออ
เออ
ถ้า
ฮารินก็ชอบเหมือนกัน
ยิ่งวงบัตนะ
สุดยอดสุดยอด
ว้าว
ฮารินชอบเหรอ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
อ๋อไม่รู้จัก
รู้จักทีป๊อปนะ
ก็ว่าวงวัดอยู่เมืองไทยเนาะ
แล้วก็ magnet โซจู
ไม่ใช่ที่เปิดโค้กจริงเหรอเนี่ย
ชอบชอบ magnet จริงๆ เป็น magnet ค่ะ
ฮะเอาเหรออ๋อ
magnet แล้วก็เปิดได้ด้วยก็เหมือนไอ้ที่ที่
โอ้โ
ใช่ใช่คุณ
ทุเรียนแหละ
หสุดยอดสุดยอด
แม่ชอบ magnet นะเพราะว่า
ไม่เป็นไร
สุดยอดสุดยอดสุด
ใครไปเที่ยว
อันนี้ให้แม่บุ๋ม
อือหือคืออะไรครับผม
คุณแม่ใช้กับยายได้ อันนี้ที่มาร์กหน้า
อื
โอ้โห
เขาบอกว่าสำหรับคนที่ตากแดดเยอะๆแล้วผิวหมองคล้
ม
หนูหนูต้องหนู
ำ
เหรอ
ต้องมาร์กแล้วนะเพราะว่าดูท่าทางหนูจะคล้ำมากเลยวันนี้
ไหนคะขอบคุณค่ะโหสงสัยแม่จะย้อนวัยอ่ะนะ
โอ้โห
หนึ่งหมื่นสองพันวอน
เอาให้ให้แม่จ่ายใช่ไหม้
โอ ใช่หนึ่งหมื่นสองพันวอนป่ะ
โอ้จ้าแม่เสียงไปหมดแล้วครับทุกคน หมดแล้วยังหมดแล้วยังอุ้ยอยู่ในกระเป๋านั่นก็มีพอเห็นแวบๆอยู่เมื่อกี้นี่ในกระเป๋า
แล้วก็อันนี้
มันยาวมากเลยนะทุกคนคลิปนี้นะทุกคน คุณพ่อเริ่มปวดแขนแล้วนะทุกคนนะบอกเลยนะครับผม
คืออะไร
สิบสองนาทีแล้วนะครับผม
ไหนดูซิ
มันก็คือเหมือนเป็นที่ที่ทำกำจัดรูไรของผมนะมันจะเป็นวงกลม
ที่มาร์กเหมือนกันเหรอ Hyaluronic Acid Spot Skin Pad ก็คือจะเป็นแผ่นแปะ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 ผิวหนังอ่ะ
อือหือ
อ่าเป็นที่ทำจากไฮ hyaluronic acid ตัวนี้ก็คือจะทำให้หน้ากระจ่างใสแหละอ่า
ห้าสี่สามสองหนึ่งนี่คือ
ขอบคุณค่ะลูก
โอ
นี่
โอ้
กรรไกรตัดเล็บมาจากไหน
้
พ่อ
เนี่ยทำวันนี้วันนี้
จากร้านละลายเงินฟอบอกเลยมันแพงมากจริงๆอ่ะจริงๆอันนี้มันเท่ากันนะ
สวยมากสวยมาก อือหือ
จริงๆนี่มันเท่ากันจริงๆมันควรแปดพันแต่มันเอากำไรเจ็ดเจ็ดพันวอน
อือ
โอ
ก็คือถ้า
หือ
้
รวมกันก็จะไปประมาณสามร้อยยี่สิบแปดบาทอันนี้
ไม่เป็นไรสวยสวยสวย
อันนี้ หนึ่งร้อยกว่าบาท
สามร้อยยี่สิบแปดก็แสดงว่าอันละสามสิบแปดบาทเองลูก จริงๆใช
วอนนะสามร้อยเออเออโทษโทษ
่ มันไม่แพงหรอกลูก
นี่ก็จะได้สองสี่หกแปดสิบมีสิบอัน
ใช่สิบสิบชิ้นครับผม
นี่นะคะพ่อพ่อคุยกับหนูว่าพ่ออยากให้ได้ซื้อนี้มาอันนี้ไม่มีใครรู้เลยว่าโบเก้ซื้อนี้มาให้
โอเค ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ เครื่องสำอางแม่เหรอลูกของยายหรือเปล่านะ
คืออะไรอ่ะ
มันนั่น
เป็นว่านหาง
อะโลเวล่าปะ
คือโฟมนั่นเอง
จระเข้
โฟมโอ้
อ๋อ
ซื้อของมาฝาก
ฝาก
มี
อ๋
ใครคะฝากใครบอก
กิน
อ
มา
มีของพ่ออันนึงแล้วก็ให้แม่ใช้กับยาย
โอ้ thank you คำสมิดา
ไม่รู้ว่าใครจะใช้อะไรมีกินทีใครจะใช้กินที
ครับผม อือหือ
อืมแม่
แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้
ก็ได้ อะโลเวล่า
อะโลเวล่าว่าน
ใช่
กินทีจะเป็นแบบป้องกันสิวอะ
ว่านหาง
อันเนี้ย
โลเวล่าก็น่าชุ่มชื้น
ว่านหางตุ๊กแกลูก เอาจระเข้ค่ะไม่ใช่ตุ๊กแก
อันไหนจระเข้
เอาว่านหางจระเข้ไงอะโลเวล่า
นั่นแหละอะโลเวล่าไง แบบนี้
ไหนเอามาคิดกันสิ โอ
นี้่
ทำไมซื้อเป็นเนี่ยตัวแค่เนี้ยซื้อโฟมล้างหน้าก็เป็นแล้ว โอ้ไม่ธรรมดา
มีเพื่อนคนหนึ่งค่ะเขาชื่อข้าวหอมเขาเก่งเรื่องเครื่องสำอางเขาก็เลยบอก
อือหือ อ๋อ
อื
โอเคหรือยัง
โอเคน่าจะ
วันนี้เป็นการเปิดกระเป๋านะทุกคนดูครับครับ
จบเลย
<laughs> เล็กตรงนี้
เยอะมาก
แล้วก็คงต้องเก็บให้
แม่เก็บนะใช่ไหมแล้ว
เรียบร้อยนะลูกนะ โอเคนะครับผม
คำซามิดา คำซามิดา เอ่อฮาริน
and mom ฮาริน mom
and ฮาริน mom
อืม
very so much because it's so it's so exciting.
อืม
I think is I stay with um your apartment at um three night.
อืม อืม
Um I think if you take care be me <laughs> and give give
อืม very very very
um very to my family. Thank you so much.
ภาษาโคเรียว่า
감사합니 다
แล้วก็สวัสดี
안녕하세 요
สวัสดีครับผมขอบคุณที่ปิดคลิปนี้นะครับผม
さようなら
ปิดแล้วนะครับคุณพ่อปวดแขนหมดแล้วครับผม
คำสมิดา
ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือเป็นแค่คลิปแรกนะทุกคนครับผมครับผม
นี่นี่นี่ถุงถุงถุง
โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ ปิดคลิปแล้วนะครับ BOKEH TV ครับ